สวัสดีค่ะ เบลและ Entertainment Now มาแล้วค่ะ Don't Miss This Week สัปดาห์นี้นะคะ จัดหนักจัดเต็มทุกอรรถรส ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์สุดระทึก ซีรีส์จีนสุดเข้มข้น และเรียลิตี้หาคู่สุดดราม่าค่ะ เริ่มต้นกันด้วยความบันเทิงเข้าช่อง MONO29 ค่ะ เสาร์นี้เตรียมตัวไปสัมผัสความตายในถ้ำมฤตยูค่ะ ที่จะสั่นทุกโสตประสาทจนแทบจะหยุดหายใจใน Blackwater Abyss กระชากนรกโคตรไอเค สานต่อตำนานสุดเหี้ยมกับแอนดรูว์ ทร็อกกี้ ปรมาจารย์หนัง thriller สัตว์โหด เมื่อนักผจญภัยกลุ่มหนึ่ง ติดอยู่ในถ้ำโดยไม่รู้ชะตากรรม ว่าภายในที่แห่งนี้ พวกเขาต้องเจอกับมัจจุราชที่พร้อมจะขย้ำจนไม่เหลือซาก ร่วมลุ้นระทึกหนีตายไปพร้อมกันใน Blackwater Abyss กระชากนรกโคตรไอเคฉายครั้งแรกบนฟรีทีวีไทย ทางช่อง MONO29 วันเสาร์ที่ 8 เมษายน เวลา 6 โมงเย็นค่ะ ไปต่อกันด้วยซีรีส์จีนอิงประวัติศาสตร์ กับภัยพิบัติธรรมชาติที่ยากที่จะควบคุม จาก MONOMAX ใน The Long River มหันตภัยแม่น้ำวิปโยคค่ะ สร้างจากบันทึกมหาอุทกภัยแม่น้ำเหลืองที่เกิดขึ้นในรัชสมัยของจักรพรรดิคังซี เมื่อเขื่อนพังถล่มทำให้9มณฑลที่แม่น้ำไหลผ่าน ต้องพบกับความหายนะที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับไม่ถ้วน จนต้องหาสุดยอดฝีมือเพื่อฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ พบกับเรื่องราวของวีรบุรุษผู้กอบกู้หายนะได้ใน The Long River มหันตภัยแม่น้ำวิปโยค วันศุกร์ที่ 7 เมษายน ทาง MONOMAX แอปสตรีมมิ่งสัญชาติไทยเพียงเจ้าเดียว มีพากย์ไทยครบทุกเรื่อง ค่าบริการสุดพิเศษ 99 บาทต่อเดือน สามารถรับชมได้ 1 อุปกรณ์นะคะ ห้ามพลาดกับโค้งสุดท้ายของ Reality Franchise หาคู่ใน The Bachelor Indonesia ซีรีส์เรียลิตี้สุดปังที่เต็มไปด้วยความดราม่าเข้มข้น โรแมนติก รวมถึงการแข่งขันช่วงชิงระหว่างหญิงสาวทรงเสน่ห์มากความสามารถทั้ง 19 คน เพื่อแย่งชิงความรักจากหนุ่มโสดที่เพียบพร้อมที่สุดในอินโดนีเซีย ร่วมเป็นสักขีพยานในการตามหารักแท้ครั้งนี้ได้ใน The Bachelor Indonesia รับชมตอนสุดท้ายวันศุกร์นี้เวลา 2 ทุ่มทาง HBO ช่อง 103 หรือรับชมย้อนหลังได้ทาง HBO Go พิเศษนะคะสำหรับลูกค้า 3BB กิกะทีวีสามารถรับชม HBO Go รวมถึง Monomax ได้เลยเพราะรวมอยู่ในแพ็กเกจอยู่แล้วค่ะ ไปปิดท้ายกันด้วยหนังใหม่เข้าโรงประจำสัปดาห์นี้กันค่ะ
I need the greatest basketball shoe that's ever been made. Who's the player? Michael Jordan.
แผลนี่มันเป็นคนทำใช่ไหมเอง มันอยู่ไหนไอ้แก่นั่นมันอยู่ไหน
มึงไปหาตีนมาให้กูสัก5-6ตีนได้ไหมถ้ามึงทำได้นะกูเอามึงเข้าแก๊ง
เฮ้ย อยากเหงือกสั่นว่าประชาชน
다 알고 있었어. 네 마음이 어땠는지.
รักน้องพี่อย่าหยอด ให้เข้ามากอดเลยได้ไหม
จริงหรือไม่อ่ะ พวกมึงสองคนไปเปิดโรงแรมมันเถอะพี่
ขอขอบคุณข้อมูลจากบัตร M Pass บัตรดูหนังรายเดือนสุดคุ้มจาก Major Cineplex ค่ะ จ่ายเริ่มต้นเพียงเดือนละ 200 บาท ดูกี่เรื่องกี่รอบก็ได้ทุกสาขา สมัครได้ง่ายๆที่ Line Official Major Group ค่ะ วันนี้หมดเวลาของเบลและ Entertainment Now แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเวลาดีๆ แบบนี้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ